เฮ้ย มาเร็ว
มาแล้ว มันไม่น่าหลุดหรอกเพราะมันหลุดไปแล้ว
หรือเปล่าไม่รู้ลุ้นเอา ใช่เปล่า
มาร้องไห้อะ
ใช่เปล่า ขอเหอะ ขอ เฮ้ยไอ้เชี่ยเสียว
เ
悪態を定めるの
ย้
私だ。
Yes
เหี้ยเต็มโล
yes เกือบเต็มโลเว้ยเฮ้ย
เกือบวะ
เกือบเต็มโล
Can make me move. You can make me move. Can make me.
โยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม AgainDark นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Zenless Zone Zero กันนั่นเองไม่ใช่เกม Roblox เกม Map Fish หรืออะไรต่างๆก็เปลี่ยนคอนเทนต์บ้างเป็นเกมอื่นบ้างที่ทำให้ทุกคนอาจจะชอบเกมนี้หรืออะไรไงก็ถ้าใครชอบเกมนี้ที่ผมมาเปิดกาชาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกระดิ่งเป็นแรงใจกับช่อง AgainDark ด้วยก็ใครอยากให้เห็นคอนเทนต์เกมแนวนี้เพิ่มมาอีกก็ มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยว่าอยากให้ผมรีวิวตัว Miyabi ก็ได้ผมจะทำมาเป็นแบบสายฟรีก็คือผมสายฟรีจริงๆ 100% ฟรีแบบ 100% จริงด้วยก็อาจจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมในคลิปหน้าแล้วกันใครอยากเห็นนะใครอยากเห็นผมเปิดตัวนี้ไม่ใช่ใครอยากเห็นผมทำตัวนี้ไม่ใช่เปิดให้ดูคลิปนี้มาเปิดให้ดู ก็ไม่มีแล้วเจอกันคลิปนี้ครับอ๋อก็คลิปนี้ก็จะมีเสียงน้องผู้หญิงคนนึงเขาเป็นน้องใน Discord นะก็ไม่ใช่อย่าคิดไปไกลเป็นน้องใน Discord ก็เจอกันในคลิปแล้วกัน พร้อมอย่างกับ ท่าน Miyabi ของเรา
私を踏んでください。
พร้อมแล้ว
ออกเลยไหม ไม่ใช่มั้ง ไม่ใช่ไม่ใช่หูยตกใจเลย นึกว่าทองออก นึกว่าเอสออกแล้ว
เราเพิ่งหลุดลีดไป
ใช่เราเพิ่งโดนเลยไปเฮ้ยเดี๋ยวค่อยพนึง ไม่ใช่รายละเอียดกดผิดปุ่ม นี่แหละแล้วก็ซื้อ ได้ป่าวะ มันอีก10 วันอะจะสุ่มอีกสัก10 รอบแล้วซื้อดีกว่า อุ้ยแม่งหมุน <laughs> แม่งหมุนอย่างนี้โคตรเสียวเลย ผู้ชายได้ผู้ชายมา3 ตัวแล้ว เชื่อพี่ไหมนั่นผู้ชายนะ อืม ฮัลโหลน้องอยู่พี่ไหมเนี่ย เรียบร้อย โอ้โหไม่ออกเลย ฮัลโหล ได้ยินพี่เปล่า
หนูติดอยู่ในอดีต
ฮะ ได้ยินพี่ป่ะ ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
หนูติดอยู่ในอดีต
โอเคงั้นพี่จะเปิดไปเรื่อยๆแล้วกันนะ อ่ะเอาไงจะดูต่อไหม
หนูติดอยู่ในอดีตเมื่อกี้
จะดูต่อไหม
ดูดูไป
มา
แต่คือแบบภาพที่หนูเห็นคือ
เนี่ย
slow motion
เอาพี่จะกดไปเรื่อยๆนะโอเคนะ
อือฮึ
โอเคดูจออยู่พี่ใช่ไหม ดูป่ะเอายังไม่
อ่าฮะดูแล้ว
โอเคพี่กดแล้วนะ ไป เฮ้ยเต็มโลจริงไหมเนี่ย อย่านะ อย่านะ W Engine กูไม่มีเล่นยากเลยนะเอาให้กูเล่นง่ายหน่อยเถอะ อีอย่า เฮ้ยออกเถอะ เฮ้ยไม่ออก อุ้ยเต็มโลจริงจังวะเนี่ย
ร้องไห้ Miyabi
เออเฮ้ยเฮ้ย
Miyabi แม่เธอ ตาย
เออ จริงจังวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยจะพอไหมเนี่ย
เต็มโล
เต็มโลวะ ไอ้ไม่ออกไอ้เหี้ยเต็มโล เต็มโลจริงจัง เฮ้ย มาเร็ว
มาแล้ว มันไม่น่าหลุดหรอกเพราะมันหลุดไปแล้ว
หรือเปล่าไม่รู้ลุ้นเอา หรือเปล่า
มาร้องไห้อะ
ไม่เปล่า ขอเหอะ ขอ เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียว
พี่
悪を定めるは
เย้
私だ。
Yes
เต็มโล
yes เกือบเต็มโลเว้ยเฮ้ย
เกือบว่า
เกือบเต็มโล W Engine
WNT
โอ้ย โอ้ย ไม่ออก ตัวมันไม่มี W Engine ปั้นยาก ที่ต้องเอาให้มันออกให้ได้ ไม่งั้น เดี๋ยวจะแห้งเอา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่นานไม่เป็นไรพี่มันอยู่นาน
โอ้ยออก โอ้ยเสียดายเลย
มีเวลาฟาร์มพี่มันอยู่นาน
หมดแล้ว เออ อย่างน้อยก็มี อย่างน้อยก็ได้ฟาร์มวะ ไม่เป็นไร <laughs> เฮ้ย
ยัง
ไม่ไหวแล้ว จิตใจข้ามันมืดมิดแล้ว
มันอะไรขนาดนั้น
<laughs> 10 โล แล้วก็รออีก10 วัน <laughs> ก็จะได้ <laughs> วางแผนไปหมดแล้ว เฮ้ย สัตว์เลี้ยงดีกว่าไป ของ Miyabi เขาด้วย วายวะ วาย ทำไม ก็ได้ เปิดเล่นหมดอะ เปิดหมดละ เปิดหมดตอนเนี้ย โอ้โหแม่ดวงหมดจริงวะ
แล้วไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้ว เฮ้ย W Engine เดี๋ยว ต้องเอาให้ได้ นะคุ้มละ
出撃可能よ。邪悪無本。
นี่ หูนางก็จะยาวแบบยาวเป็นกิโล <laughs>
นี่คือแบบ ถ้าบอกว่าพี่อิงอะนางตัวสูงมากใช่
私はこの道義を貫き通す。
รวมหูแล้ว
รวมหูแล้ว <laughs> เออ
ตัวนางอะสูงแบบถ้ารวมหูมันคือ170แต่ถ้าไม่รวมหูมันจะเหลือแค่150
กด พี่มีอะไรบอก
ครับ อะไร
ที่น้อง พูดมาเกิดทั้งหมดนั้นน่ะ มันอยู่ในคลิปพี่หมดแล้วนะ
ฮะ
ใช่พี่อัดคลิปอยู่ ตื้อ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  เฮ้ยเฮ้ย เจอกันครับทุกคน